เชื่อว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้สถานการณ์คลี่คลายเป็นผลจากโครงการพาคนกลับบ้านที่ขับเคลื่อนตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เปิดช่องให้อดีตแนวร่วมกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุข อดีตแนวร่วมกว่า หนึ่งพัน คนที่ได้เข้ารายงานตัวกับกองทัพนับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับการช่วยเหลือปลดหมายจับไปแล้วกว่าร้อยละหกสิบแปด รวมถึงนายยะยาคอรูมอ อดีตผู้ปฏิบัติงาน บี อาร์ เอ็น คนสำคัญ ซึ่งเพิ่งได้รับการปลดหมายจับในคดีความมั่นคงจาก ดี เอส ไอ ช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
โครงการพาคนกลับบ้าน เป็นโครงการ ที่ เป็นรูปธรรม แล้วก็มีความ ชัดเจนนะครับว่าทางทางทาง ภาครัฐนี่มีความจริงใจและความจริงความจริงในที่ จะให้ความเป็นธรรม และ จะให้เกิดความสันติสุข ในชายแดนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยสันติวิธี นี่คือโครงการคือเป็นคือพูดง่ายๆเป็นโครงการที่ดีที่สุดนะครับณวันนี้ เพราะตั้งแต่โครงการนี้เข้าสู่การปฏิบัติคือความสูญเสียเราก็ได้เห็น นะครับประจักษ์ตั้งแต่ปีห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าแล้วก็ห้าสิบหก คือคือความรุนแรงได้ลดน้อยลง
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, saudara.
หลังเข้ารายงานตัวกับกองทัพ แนวร่วมทั้งหมดต้องเข้าร่วมอบรมจากผู้รู้ด้านศาสนาอิสลามในโครงการประชาร่วมใจทำความดีเพื่อแผ่นดินให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องในหลักคำสอนศาสนา
Supaya orang kita dapat hasil banyak sekali daripada
เราจะให้ความรู้ เราจะสอนเขาเกี่ยวกับแนวทางของอิสลามที่แท้จริง แนวทางอิสลามที่สันติ อิสลามไม่ใช่ศาสนาที่ทำร้ายผู้อื่น แต่อิสลามเป็นศาสนาที่สอนคนให้อภัย คือแนวนี้เราจะสอนให้เขาแนวสร้างสรรค์ และก็ที่สองก็คือเป้าหมายหลักของเราที่สองก็คือพร้อมกันนั้นเราพาพวกเขาเพื่อการฝึกฝนในการปฏิบัติ จากเขาอยู่ที่บ้านไม่ได้เคร่งครัด สักเท่าไหร่ แต่เวลาเขามาที่นี่ ยี่สิบ วันเราฝึกฝนเขา ตลอด กิจกรรมคือเราจะจะพยายามสร้างกิจกรรมให้พวกเขาเคร่งครัดในการปฏิบัติศาสนา
หนึ่งในอดีตแนวร่วมที่เข้ารับการอบรมกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตใหม่อีกครั้ง และยอมรับว่ามีความเข้าใจมากขึ้นในหลักคำสอนศาสนาอิสลามที่ห้ามการทำร้ายเอาชีวิตมนุษย์ แตกต่างกับแนวทางการต่อสู้ของขบวนการ บี อาร์ เอ็น ที่อ้างความชอบธรรมในการทำสงครามศักดิ์สิทธิ์หรือจีฮัดสามารถทำร้ายเอาชีวิตผู้ที่เห็นต่าง
ทำสงครามศักดิ์สิทธิ์นี่เพื่ออะไร ถ้าเพื่อองค์อัลลอฮ์ เพื่อองค์อัลลอฮ์ เพื่อปกป้องศาสนาอิสลามตอนนี้นะเป็น เรียกว่า สงครามศักดิ์สิทธิ์ ถ้า เราทำสงครามเพื่อจะจะจะเอาตำแหน่งจะได้ตำแหน่ง หรือจะได้ผลประโยชน์ นะฮะจะได้ผลประโยชน์ ไม่ใช่สงครามศักดิ์สิทธิ์ มุสลิมไม่ใช่ไม่รู้รู้คนที่นี่รู้แต่คนที่ยก ยก ลุกขึ้นต่อสู้ปัจจุบันนี้คนไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่จะเป็นบีอาร์ บี อาร์ เอ็น จะเป็นใครก็ไม่ว่าเขาไม่เข้าใจศาสนาอิสลาม
ในอดีตเนี่ย ไทยพุทธไทยมุสลิมก็อยู่กันได้ร่วมกันอยู่กันมีเหมือนกับเหมือนกับพี่น้องไปช่วยกันซึ่งกันและกันในเรื่องที่ในในเรื่องสังคมก็ดีในเรื่องกิจกรรมก็ดี จัดอะไรงานอะไรต่างๆก็นะก็อยู่อยู่ก็ไม่มีอะไรเหมือนกับกันในครอบครัว หลังจากนั้นก็อาจจะมีคนที่ไม่หวังดีก็ก็มาอะไรเนี่ยสาระไปสีมาว่าคนนั้นทำให้ บุคคลเหล่านี้เนี่ยพุทธกับมุสลิมนี่ก็จะให้เกิดความแตกแยก